ใช่วันนี้มื้อค่ำเนาะก็เป็น ไก่อบจ้ะทุกคนมีสะโพกไก่ สะโพกไก่แล้วก็ ปีก
Mhm.
มันต้องแห้งกว่านี้นิดหนึ่งอะลูก
Det går bra.
หิวข้าวว่ะ ให้ไอ้นี่ให้อเล็กดู เล็กกลับมาจาก ติวข้อสอบ ว่าหิวข้าว ก็เลยอ่ะหิวก็หิว <laughs> มีข้าวเหนียวทุกคนมีข้าวเหนียวแล้วก็จะทำลาบหมูด้วยทำทุกอย่างเลยจ้ะวันนี้อยากกินจ้ะ โอเคทุกคนวันนี้ใช้โทรศัพท์ในการถ่ายนะทุกคน ทำลาบหมูด้วยอันนี้เป็น หนังหมูกับหมูสับเนาะเอาไปลวกแล้วจ้ะนี่ ก็ ใส่พริกป่น ไม่เผ็ดหรอก เชื่อว่าไม่เผ็ด <laughs> มะนาว เดี๋ยวใส่ผงชูรสหน่อยจ้ะ เด็กข้างล่างงอแง เอ้าตะกี้ใส่น้ำปลายัง ใส่แล้วเห็นไหมล่ะ โอ้ยงึดหลายเด้อพี่น้องเอ้ยงึกงักงักผู้เดียว ข้าวคั่ว ให้แมทธิวทำให้ข้าวคั่ว บีบมะนาว คุเลคุเลโอ้ พอพอ มะนาวเพิ่มอีกหน่อยนะ เพราะว่า มันบ่สมปานใดเนาะแม่เนาะหยอง
Mm.
เผ็ดไหมลูก
Nej.
แม่เอาอีกไหม
Ja, lite.
หัวหอม หัวหอมผักชีแล้วก็เป็น ใบมะกรูดจ้ะ เอ้าซอนแม่ไปใส่
Jag lägger där.
เนาะ
Käkarna.
ใส่พริกป่นอีกนิดนึงค่ะแค่นี้โอเค
ครับ
คนก่อนคุเละคุเละก่อน เทไหมคะ แม่ว่าไม่หมดใช่ไหมครับเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
อือฮึ
โอเค มื้อค่ำวันนี้เนาะจ้าก็เป็น ลาบหมูส้มตำ ไก่ย่าง ข้าวเหนียว เย้ย ทุกคนวันนี้อยู่ครบจ้าทุกคนจ้าโอเควัชกุดจกโลดจ้า
ครับ
จกโลดจกโลด เอาเลยครับหยอง
Just pushing อืม อย่างนี้ Bro, it's okay.
อันนั้นก็ได้ในลูกหยองตักในหม้อนั้นก็ได้ ตักเอาตามชอบ
ครับ อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ โอเคอย่างนี้แหละ
กินเลย อืม <laughs> เผ็ดจะได้
อืม
ไก่อะ
อะไร
รสชาติเป็นไง
น่าอร่อยดี
อร่อยก็กินเลย
โอ้
ไก่น่าจะอร่อยอยู่
อร่อยอร่อยมาก
เพราะว่าเออ ปรุงแบบไอ้ที่เราย่างกินกับส้มตำวันนั้นนะแมทที่เป็นตัว จำได้ไหมไก่อะนะทุกคนพูดถึงไก่นะ มีสะโพกไก่ด้วย ส้มตำจ้ะ กินไป ไปติวมาเป็นยังไงล่ะ
อืม
ได้หรือไม่ได้
ไม่ถูก
ก็ค่อยๆติวไปเพราะว่าเหลือเวลาตั้งนานอยู่สิ้นเดือนนี้นู่นน่ะ ก็จะได้สอบ
Ja.
อร่อยมาก
ลาบหมูอร่อยไหมมีหนังหมูด้วยมันก็กรุบกรุบกรุบ หนังหมู เหนียวจกข้าวเหนียวอุ้ย อันนี้เป็นกระติบรวม อุ้ยคือหลายแท้เต็ม สิกินกับนี่กับนี่ไก่ไม่เท่าไหร่วันนี้ลาบดีกว่า ส้มตำพร้อม จกนี่เลยจ้ะ ปั้นข้าวเหนียวตัวแบบนี้ เฟิลแก หน่องลาบอร่อย ส้มตำ
อร่อยอร่อย
ไก่ชิ้นนึง ชิมหน่อย
Varsågod så tar.
อร่อย ไก่อร่อยดี อร่อยจ้ะ คิดว่าแม่อายุ20อยู่บอก
Det här var gott som för fan. Jävla gott. Kan inte svära men.
ทำเป็นเมี่ยงนะห่อผัก
Mm.
เอาผักกาดแก้วมาแล้วก็ใส่ลาบใส่ข้าวเหนียวใส่ไก่ลงไป <laughs> รวมมิตร แซ่บเด้อเนาะแมทเนาะ
Mm.
กินข้าวน้อยๆกินกับเยอะๆ
Mm.
กินโหลด หยองกินเยอะๆครับหยอง รู้ว่า ไม่ค่อยได้กินอาหารที่บ้านทั้งอาทิตย์เลยอเล็กไม่ได้กินอาหารที่บ้านเลย กินแค่มื้อเช้า กินแค่มื้อเช้าเสร็จแล้วก็ไปต่อ เพราะว่ามหาลัยเขามี อเล็กเขาช่วยงานมหาลัยเนาะเขาทำงานมหาลัยไงทุกคน เขาก็แบบมีกิจกรรมเขาก็ได้กินอาหารฟรีทั้งอาทิตย์เลย ก็เลยไม่ได้กินอาหารของแม่ เช้ามากินข้าวยาคูแล้วก็ไป กินนมแก้วหนึ่งแล้วก็ไป อุ้ยส้มตำมันแซ่บได้แม่
Mm. Mm.
ทุกคน enjoy ในการกิน
Mm.
มากทุกคน
Jag tar den god, eller?
กินครับ ต้องเอาข้าวเหนียวจ้ำน้ำมันเด้อแซ่บอีหลีได้แม่ ลองเบิ่ง อะไรเขาเสียใจอยู่เขาไม่มีตำไทยมันไม่เข้ากันครับหยอง <laughs> มันไม่เข้ากัน
ทำไมไม่เข้ากัน
เออ มันต้องเป็นอันนี้ เนี่ยขอโทษเด้อ <laughs> ปาดเบิง พากันกินไก่เหลือจักชิ้นลูก ไก่สะโพกไก่นี่มันทั้งหมด7ชิ้นน่ะ เหลือ2ปีกไก่เหลือไม่กี่ชิ้น ส้มตำเมิดพี่น้องเหลือลาบนิดนึง ลาบนิดหนึ่งนะคืออันนี้คือหมดอ่ะ อันนี้คือเอามาฝั่งอเล็กนี่กับแม่นี่ตัก2คนหมด <laughs> ข้าวเหนียวใครหมด
ยาว ผม
ของอเล็กของแมทธิว
Ja,
หมด
lite kvar.
อ๋อทุกคน
Fick nästan in allt.
เอาล่ะทุกคนจ๋าก็ อิ่มไหมอร่อยไหม
ครับเลย มาก
Ja, det var
จริงๆ
จริง
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้สำนี้จ้าเดี๋ยวพบกันใหม่เด้อ จ้า
Everything was good.
สบายดีสวัสดีบ๊ายบาย